สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงขมิ้นนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะ ช่วยรักษาฝ้ารักษากระนะคะ เราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็แป้งข้าวเจ้า หรือแป้งเด็กสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดเขาจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด AHA เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่1ช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะ เลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใครไม่มีน้ำมันมะกอกก็ให้ใช้เบบี้ออยล์จอห์นสันหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะ ช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่นนะคะ น้ำมันมะกอกก็จะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ใครมีจะดีมากๆเลยนะคะ น้ำมันมะกอกเขาจะไม่เยิ้มนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ถ้าใครทำมาข้นนะคะ ให้เราเติมน้ำมันมะกอกลงไปได้เลยนะคะ ถ้าข้นแบบนี้นะคะ จะเติมน้ำมันมะกอกนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะไม่ทำข้นหรือเราจะไม่ทำเหลวนะคะ มีแปรงแค่แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ มีแปรงก็จะง่ายนะคะ นี่เลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ